พูดถึงการเลี้ยงลูกนะคะเด็กไทยเนาะคำถามเด็กไทยสมัยนี้นะคะโต ยันยี่สิบเรียนหนังสือไปด้วยก็โอเคแหละนะ งานการยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ เด็กเมืองนอกอายุสิบหกเขาจะเริ่มฝึกงานจากที่โรงเรียน บางคนเขามีความสามารถหาเงินได้อยากเป็นชีวิตมีชีวิตเป็นอิสระ สิบแปดเขาขอแยกตัว ไปอยู่ข้างนอก ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเอง บางครั้งบางบ้าน เขาต้องการให้ลูกฝรั่งนะคะอันนี้เปรียบเทียบกับประเพณีฝรั่งเนาะมันก็เป็นบางบ้านไม่ใช่ทุกบ้านบางบ้านก็อยู่กับพ่อแม่ลูกชายเดียวอยู่กับพ่อแม่ยันสี่สิบหลายคนยังถามมาว่าเอ้าไหนบอกว่าฝรั่งออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบแปดก็ไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนมากถึงแม้เขาอยู่ในบ้านพ่อแม่เขาทำงานเขาก็จะต้องช่วยค่าใช้จ่าย นะคะเป็นประเพณีและมันเป็นการที่เขาเลี้ยงลูกหวังหาความสุขเขาตอนเล็กๆพอเติบโตมาชีวิตเป็นของเขาเขาต้องรับผิดชอบตัวเขาเองให้ได้และยืนได้ด้วยตัวเขาเอง นะคะอืมนั่นแหละคือสิ่งที่เขาไม่ผูกพันพ่อแม่ พ่อแม่ฝรั่งไม่ได้สอนให้ลูกเต้า อ่ามาเลี้ยงดูหาเงินให้พ่อแม่ขอเพียงแค่ว่าสิบแปดเธอโตแล้วเธอต้องก้าวไปรับผิดชอบชีวิตของเธอเองนะเมืองไทย ชอบสวยชอบหรูเนาะโทรศัพท์ก็อยากใช้แบบแพงๆนะคะอ่าเรียนโอเคถ้าถือว่าเรียนเก่งก็ยังโอเคนะคะอ่า ทำงาน ยังตัดค่าความรับผิดชอบของพ่อแม่ไม่ได้เลยอันนี้คือจุดปัจจัยแล้วมาย้อนนึกถึงนะเอาจริงๆเลยนะมาย้อนนึกถึงนะว่าชีวิตถ้าเรียนจบ อ่าแล้วแต่เนาะลูกใครจะจบถึงไหนมหกมหกปริญญานู่นนี่นั่นนะคะเนาะพอผ่านพ้นไปปั๊บ เด็กๆพวกนี้เขาก็จะต้อง ยึดมั่นในตัวเขาก่อนเหตุผลเพราะอะไรเพราะระหว่างที่พ่อแม่เลี้ยงแบบให้สบายเนาะทำทุกอย่างให้เต็มที่ให้เขาไม่ขาดไม่เกินอะไรเลยนะคะได้รับตลอด เขาจะไม่ค่อยคิดถึงพ่อแม่พี่น้องขา เออในหัวปัจจัยนะคะแต่หลายๆคนชอบว่าหนูอยากเป็นอิสระหนูอยากทำตัวเหมือนฝรั่ง ถ้าคิดจะเป็นอิสระแล้วอยากทำตัวเหมือนฝรั่งนะต้องหาเงินเรียนเองให้ได้ยืนด้วยขาตัวเองให้ได้นั่นแหละถึงจะเอ่ยได้นะคะ เอออ่าพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะเมืองนอกค่าเรียน ไม่ได้เสีย เนาะ ค่าเทอมไม่ได้เสียนะคะ มันเปรียบเทียบเมืองไทยไม่ได้เมืองไทยต้องมีค่าเทอมอันนี้ก็ถูก ถามเอาจริงๆอย่างที่นี่อยู่ในระยะอายุสิบแปดถ้าเขายืนอยู่ได้โดยที่ไม่ขอเงินพ่อแม่เขาก็จะไม่ขอเลยพ่อแม่ก็ไม่หยิบยื่นนะถ้าพ้นสิบแปดไปแล้วนะคะอืมแต่ถ้าขาดเหลือเผื่อแผ่เพราะว่ามันค่าหนังส่องหนังสือหรือค่ากิจกรรมอย่าลืมว่าเราก็ต้องจ่ายเองเช่นกันตรงเนี้ยพ่อแม่เขาก็หนุนให้นะคะมันก็กลายเป็นผ่อนแล้วทีนี้ ความ การสอนของฝรั่งเนี่ยยายจ๋าชอบนะ เออเพราะในสุดท้ายแล้วชีวิตอะ ชีวิตเราเนี่ยนะมีลูก เราอยากมีลูกไม่ได้ขอมาเกิดถูกถ้าเขาไม่ทดแทนคุณเพราะตัวเขาเอาตัวเขาไม่รอดไม่ผิดนะฮะ ไม่ผิดนะฮะในจุดปัจจัยมองให้ดี ยายจ๋าคุยกับน้องชายคุยกับทุกๆคน นะฮะเราจะมาล้ำเลิกบุญคุณหรือเรียกว่าเราเหนื่อยเพราะเขาป่วยเพราะเขาน็อกเพราะเขาเพราะสุดท้ายพอเขาจบเรียนหรือเติบโตขึ้นมา เขาก็ต้องเอาชีวิตเขาก่อน ยิ่งถ้าเราเลี้ยงสปอยแบบสบาย อ่าไม่เอาความลำบากให้ลูกได้รับรู้เลยเขาก็จะไม่รู้สุดท้ายตอนท้ายนั่นแหละมันจะเป็นผลตอบที่เจ็บมากกับคนแก่ อ่าพ่อแม่หัวอกพ่อแม่ทางเมืองไทยบ้านเรานะเห็นกันได้ชัดเจนแต่ ยายจ๋าเนี่ยมาอยู่ในต่างแดนมาผสมประสานต้องบอกอย่างนั้นเลยเนาะผสมประสานเห็นการกระทำและการเลี้ยงดูของเด็กๆที่นี่เนาะ โอเคหลายมุมมองเราไม่ชอบแต่นั่นคือชีวิตจริงในต่างแดนเหมือนฝรั่งน้อยเนี่ยเขาพูดเลยนะว่าฉันเริ่มทำงานได้เท่าไหร่ตอนนี้เพื่อนเขาชวนไปนั่ง อ่า เบบี้ซิทเนาะไปเลี้ยงเด็กๆเหมือน park ชั่วโมงสองชั่วโมงห้าบาทเนาะเราก็ว่าห้าบาทถูกไปเนาะแต่ว่าเด็กเขาก็ไปนั่งเล่นกันจอยกันเขาก็แบ่งกันมานะอันนี้เราก็หวังว่าเนาะเพราะว่าเด็กอะบางทีอะเล็กๆขยันห้าวอยากจะทำงานนะ เหมือนกับเบื่อไม่อยากไม่อยากไม่อยากลงเรียนละอืมอยากไปทำงานนะแต่คือโตมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ยังไม่รู้ไม่มีอะไรการันตีได้นะคะชีวิตแต่หนึ่งสิ่งสำคัญคือความอิสระ อิสระของชีวิตอ่ะการอยู่กับพ่อกับแม่มันอยู่ในกฎในเกณฑ์ นะในเมื่อเธอไม่มีความสามารถที่ดูแลตัวเองได้เยจ๋าย้ำเยจ๋าพูดคำนี้เหมือนกันกับลูกชายนะว่า เธอยังไม่มีความสามารถที่จะยืนได้ด้วยขาตัวเองเธอก็ต้องฟังพ่อฟังแม่เหตุผลต่างคนต่างฟังกันแม่ก็จะฟังอยู่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เราก็ต้องเฉลี่ยถอยหลังคนละครึ่งถ้าเธอคิดจะเก่งและแกร่งอืม เมื่อไหร่นะฮะอืมเนาะมาม่าจะภูมิใจมาก ก็ต่อเมื่อเธอทำงานได้แล้วเพราะว่ากำลังติดเกมมันเป็นเรื่องที่งงงแงงๆกันในช่วงนี้กับลูกชายแต่มันก็เป็นสิ่งนี้ที่ทุกคนเจอแต่ว่าค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะเขาก็พูดกระตือรือร้นมากฉันอยากอายุสิบหกจังเลยฉันอยากไปทำงานแล้วฉันอยากจะทำอะไรของฉันก็ได้อืมดีลูกรออืมแล้วเราก็บอกว่า ย้ำว่า ตั้งใจเรียนหนังสือเพราะเธอเรียนปุ้นดีหรือว่าเธอไปเลือกในสายงานดีเงินเธอก็ได้สูงนะคะการเล่นเกมมันไม่ได้ผลักดันให้ชีวิต เรา เอาไปทำงานได้โอเคมันเป็น happy hour มันเป็นสนุก joy เขาก็พูดนะมันเป็นความสุขของฉันฉัน joy เออใช่อันนี้ก็คือไม่ได้ขัดที่จะปิดทั้งหมดแต่คุณก็ต้องแยกแยะเป็นสัดส่วนนะคะก็กลายเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันกระจุ่มกระจิมทุกๆวัน ก็มาลุ้นกันเนาะ วันข้างหน้ายังไม่มีใครรู้พี่น้องขามันไม่มีอะไรกันตีร้อยเรื่องการลูกเต้าเนี่ยบอกเลยว่ายายจ๋าไม่ตำหนิติใคร เพราะหัวอกพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนรักลูกอยากให้ลูกได้ดีอืมผลักดันให้ลูกไปทางที่ดีทุกคนแต่ลูกเรานั้นจะตามไปแนวทางของเราหรือไม่ อันนี้คือจุดปัจจัยเพราะเราเลี้ยงเขาได้แต่ตัว ชีวิตเป็นของเขาพอเขาเติบโตขึ้นมานะเขาก็เลือกแนวทางชีวิตของเขาทั้งๆที่เรามองเห็นเป็นแม่เนาะเกิดก่อนอันนี้เข้าใจเลยคนเกิดก่อนมองโลกกว้างเห็นภาพว่าก้าวไปจะเป็นยังไงอืมแต่เราได้แค่ติเตือน เขาไม่ฟังเขาคิดอืมแล้วเขาเดินไป นะเขาเจอปัญหาเขาเจ็บเขาถึงได้รู้แล้วมาพูดกับแม่ว่าเออจริงถ้าเชื่อแม่วันนั้นคงไม่เจ็บในวันนี้ อ่าพอเราได้ยินคำนี้แล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปตอกย้ำเขานะเราก็พูดเพียงแค่ว่าอ่าดีแล้ว อย่างน้อยวันนี้ เราก็ได้ยินอ่าคำพูดของลูกว่า ถ้าเชื่อว่าแม่วันนั้นอืม วันนี้เราคงไม่เจ็บ เขามานึกถึงความคำสั่งสอนของเรา ก็ต่อเมื่อสายอ่าแต่ถ้าคิดอีกแบบหนึ่งทุกคนต้องมีประสบการณ์เป็นของตัวเอง นะหนีไม่พ้นเขาจะต้องเจอเขาจะต้องเจ็บเขาถึงจะยอมรับในสิ่งที่เราพูดว่ามันจริง ถ้าเขาไม่เจอเขาก็จะว่าเราเพ้อละเมอ นะคะพูดไปเรื่อยอืมพูดมากยิ่งลูกสาวยายจ๋านี่มักพูดอ่ะ แม่อย่าพูดปากยิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่พูดแล้วเป็นน้ำปากแต่ไม่โทษการกระทำของตัวเองเด้อลูกค่อยก็ได้ <laughs> สอนลูกกลายเป็นว่าลูกเออสอนลูกเนี่ยกลายเป็นว่า เราบ่นรำคาญน่าเบื่ออันนี้ออกปากคนเล็กแล้วนะฝรั่งน้อยนะคะ บ่นอะไรนักหนารำคาญน่าเบื่อนะเป็นช่วงหงุดหงิด วัยทองกำลังหนุ่ม เอาแต่ก็ขอบ่นนะขอพูดยายจ๋าพูดเสมอว่าถ้าคนอื่นน่ะใครเขาจะมาสนใจใส่ใจเธออืมก็เพราะความรักด้วยความรักนี่แหละถึงจำจี้จำชัยเพื่อให้เธอไปในทางที่ดีนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องถอยมาหลังมารักษาหัวใจตัวเองพี่น้องขาบางทีนี่งี่เง่ากับลูกนี่เหนื่อยสุดๆเนาะแต่เป็นสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้เพราะเราคลอดเขาออกมาแล้วเราก็ต้องพยุงกันไปจนกว่าเขาจะมีชีวิตเป็นของเขานะไม่หวังเลยเอาจริงๆนะ ที่ จะให้เขา มาเลี้ยงดูเราเนาะแต่ก็ยังหวังให้เขามาหาบ้างความสุขลูกเต้าอย่างเงี้ยเข้ามาแน่นอนพยายามเก็บเงินไว้หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ <laughs> นะเอาไว้ซื้อกับข้าวกับปลาให้ลูกกินแค่นั้นละความคิดค่อยนะ <laughs> เอาวันแล้วก็ไปอืมอากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้องคะ แหมแดดร้อนวันนี้ยี่สิบเก้าองศา ดูดิ ผักค่อย ไอ้ดอกไม้ค่อยเหี่ยว ใบไม้ไหม้เลยอ่ะพี่น้อง อืม ยี่สิบเก้าองศาพะนะวันเนี้ย ร้อนสุดๆ อืม น่าไปทะเล แต่ก็ว่าบ่ได้ไปดอก <laughs>